ใช่เดี๋ยวนะตึ๊ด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  เก้าอี้สมมุติเก้าอี้เป็นเก้าอี้มานั่งยาวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ สาวน้อยคนหนึ่งก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ คุณก็จะยืนอยู่ตรงนี้ มีต้นไม้อะไรอยู่ฟุบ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 ประมาณนี้ คุณก็ยืนมองอยู่มองเขาเขาก็จะนั่งแบบว่าวุ่นวืออยู่กับโทรศัพท์วุ่นวือแล้วก็แบบเบื่อหน่ายชีวิตของเขาไปเพราะเขาก็แบบ ไม่เห็นมีใครดีพอสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ ร้องท่อนแรกไปนะคะ พอ เอ๊ะเดี๋ยวนะ
หน้าสนุก
คุณมองเข้าไป
พรุ่งนี้มาดูเรานะพรุ่งนี้มาดูพูดเพลง
โอเคเต๊ด แล้วพอหลังจากนั้นนะคะ คุณก็เหมือนเดินเข้าไปเล่นกับเขาท่อนที่สองเนี่ย คุณเข้าไปเล่นกับเขาแต่ว่าเล่นกับเขาเขาก็ยังไม่เห็นคุณนะเหมือนคุณเป็นอากาศธาตุเลยอะ
อ๋อครับ
นึกออกปะเขาก็นั่
อากาศธาตุ
งเล่นของเขาไปเงี้ยแล้วคุณก็แบบต่อรองมาตั้งไงอย่างเงี้ย แล้วพอแบบผมก็เป็นคนที่เฝ้ารอคุณมาตั้งนานเนี้ยคือเราก็แบบ เหมือนเผชิญหน้าเขาไปหรืออันนี้อาจจะเป็นหันไปบอกคนดูก็ได้เหมือนกับฟ้องคนดูเนี่ยผมก็เป็นอีกคนที่รอเขามาตั้งนานอันนี้เล่นกับคนดูนะคะ ปึ๊บ แล้วพอมาถึงตรงเนี้ย จากผู้ติดตามสถานการณ์อยากบอกอะไรหน่อยได้ไหมพอถึงลองดูสักครั้งสักครั้งได้ไหมอันนี้คือเหมือนแบบคุกเข่าเลยอะ
อ๋อ
ขอความรักเขาแล้วผู้หญิงคนนี้ก็จะแบบเดิน ใส่ ชัดจากเราไปอะไรเงี้ยแล้วเราก็เดินตามแล้วก็แบบใช้ดิแล้วก็มีอาจจะมีเต้นมีแบบดึงเขามาเต้นกับเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วสุดท้าย พอท่อนสุดท้ายเขาไปเอาของแคทมีเต้นด้วย <laughs> มี ใช่ไหมนะเมื่อกี้เราเพิ่งประชุมกันมามีน่ะมี
มีเต้นด้วย
นะคะแล้วพอสุดท้ายเขาก็พอเราเต้นตรงนี้ได้ร่วมกับเขานะคะจากนั้นพอเขาเข้าไปปุ๊บอันนี้เราก็เล่นกับคนดู เหมือนกับบอกคนดูด้วยบอกทั้งเรื่องของเราแล้วก็บอกทั้งเนี่ย
อ๋อ
เขาไม่เอาผมแล้วเนี่ย แล้วคุณเอาไหมเนี่ยมีชายกลางอยู่ตรงนี้กลางกลาง
อ๋อครับ
นะคะ โอเค คนไม่มีเวลา